สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเย็นครับนำเสนอเมนูแบบบ้านๆครับ ผัดเพกา หรือลิ้นฟ้าครับ ใส่หมูครับ ขั้นตอนแรกกับ พริก ไปผัดกับน้ำมันในหอมครับพริกนี่เราใส่มะแขวนลงไปด้วยครับพริกแกงครับ ผัด กับหมูให้เข้ากันครับ พี่น้องครับ ผัดจนหมูสุกก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยครับนี่ แล้วก็ผัด คลุกเข้าให้เข้ากันครับพี่น้องครับ ผัดจนหมูสุกก็ใส่ เพกาหรือลิ้นฟ้าครับนี่ใส่ลงไปครับ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันครับพี่น้องครับ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบครับ มีน้ำปลาผงชูรส น้ำมันหอยซอสปรุงรส นี่ครับ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันครับ ทิ้งไว้จนเดือดจนสุกได้ที่ก็ใส่ใบกะเพราครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับพี่น้องครับนี่ใส่ใบกะเพราลงไปครับ สีสันน่าทานครับ ผัดเพกา ใส่หมูครับนี่ใส่ใบกะเพราครับนี่สีสันน่าทานครับ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆครับพี่น้องลองไปทำดูครับ เมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆครับ ผัดเพกาใส่หมูใส่ใบกะเพราครับนี่ สีสันน่าทานครับ เตรียมตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ พี่น้องครับ สีสันน่าทานครับ นำเสนอเมนูเย็นนี้ครับนี่ครับ ตักใส่จานกันกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ